ทีนี้การลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีครั้งนี้เนี่ยนะคะก็ต้องเจอกับกลุ่มที่เห็นต่าง
ครับ
แล้วก็ออกมาต้าน ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ต้องใช้ความอดทนอดกลั้นพอสมควรเลยค่ะ ไปดูนายกรัฐมนตรีในการลงพื้นที่ครั้งนี้ว่าจะบริหารจัดการกับเวลาเจอสถานการณ์แบบนี้อย่างไร
ย่อนเท้าเยือนถิ่นอีสานครั้งแรกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.หลังนั่งเก้าอี้บริหารประเทศได้2 เดือนหวังพบปะกับประชาชนคนรากหญ้ารับทราบปัญหาที่สะสมมานานแต่บรรยากาศการลงพื้นที่แดนอีสานครั้งแรกก็ไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่เพราะแม้จะทำความเข้าใจและคืนความสุขให้คนไทยทั้งประเทศแต่กระแสต่อต้านก็ยังโผล่มาให้เห็นระหว่างที่นายกรัฐมนตรียืนเปิดงานต่อหน้าประชาชน กลุ่มนักศึกษา 5 คนที่ใช้ชื่อกลุ่มวาดดาวดินเข้ามาถือป้ายนายกถึงกับทำหน้าอึ้งไปพักหนึ่งก่อนยิงมุกขำขันคิดว่าเป็นการแสดงต้อนรับ
เนี่ยก็มีแบบเนี้ย ไม่เป็นไรค่อยๆไปพาเข้าไปพาเข้าไป ไม่เป็นไรหรอกนะเอาไปไปไป เดี๋ยวเราก็ดูแลให้อยู่แล้วที่ดินที่เดินอะไรเนี่ยทั้งหมดเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจกันก็ลำบากนะ
จากนั้นทุกอย่างก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติขณะที่กลุ่มนักศึกษาได้ถูกนำตัวไปปรับทัศนคติ แม้การลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่นจุดแรกจะเจอต่อสะดุดนิดหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ทำให้บรรยากาศครั้งแรกนี้เสียไปหมดซะทีเดียว นายกประยุทธ์ยังขยันหยอดคำหวานออดอ้อนประชาชนรวมไปถึงให้ท่องค่านิยม 12 ประการทดสอบว่าเข้าใจความหมายมากน้อยแค่ไหน
พลังสำคัญที่สุดอยู่ที่ไหนถามกำนันผู้ใหญ่บ้าน พลังสำคัญของบ้านเราอยู่ที่ไหน ความสามัคคีความสามัคคีดึง ความสามัคคีดึง ตอบความสามัคคีอะไรอะไรอย่างนี้นะ สอง ความสามัคคี เอาง่ายๆความเข้าใจซึ่งกันและกันความเข้าใจกันซึ่งกันและกันเห็นต่างกันอยู่ร่วมกันให้ได้เรียนรู้จะอยู่ร่วมกันยังไงถ้ามันขัดแย้งกันไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้ ให้ใครว่าชี้นำในทางที่ผิดที่ถูกก็ไม่ได้เราต้องเป็น เขาเรียกอะไรเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในบ้านเดียวกันในประเทศเดียวกัน เอาพอแล้วพอแล้วขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณนะขอบคุณไม่ใช่บังคับเลยนะมันเป็นที่ต้องอยู่ในใจคนไทยอยู่แล้ว12อย่างนะ
เรียกได้ว่าเป็นการลงพื้นที่เพื่อเช็คเรตติ้งรัฐบาลไปในตัวแม้ประชาชนที่มาต้อนรับจะบางตารวมไปถึงมีกระแสต่อต้านครั้งแรกแต่นายกก็ย้ำว่าไปได้ทุกที่ทุกจังหวัดคนเราคิดเห็นแตกต่างกันได้ถือเป็นเรื่องปกติและจากนี้ไปจะลงพื้นที่พบปะกับประชาชนให้มากขึ้นก่อนส่งต่อตำแหน่งให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งต่อไปศิริวรรณ รักษัตริย์ข่าว Thairath TV รายงาน